สวัสดีครับ เครื่องตัวนี้ ได้มาจาก พี่ท่านหนึ่งที่แกทำ YouTube อยู่ ชื่อสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ อันนี้ผมสั่งมา กับพี่เขา พี่เขาก็ให้คำแนะนำดีมากครับ ตอนนี้ต่อแผงอะมอฟัสต่อเข้ามานี่นะครับ ผมใช้แผงอะมอฟัส หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ เก้าสิบโวลต์เนาะ ผมก็ทำเนี่ยตามนี้เลย แผงเข้าเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็เข้ามาหา control charge ของพี่เขา แล้วก็ ลงมา มาหา charger เพื่อชาร์จแบตนะครับ นี่ครับ อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ไม่ได้อยู่บ้าน อ่ะ ทดสอบนะครับ ทดสอบ อ่าสำหรับเครื่องนี้นะ ไอตัวชุด charger กับตัวแบต ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน จะเอาเพราะเฉพาะชุดของพี่เขา อ่าดูไฟนะครับ อันนี้ไฟออกจากเครื่องนี้นะ ไม่เกี่ยวกับแบตนะ อ่ะประมาณนี้ ไฟสิบสองโวลต์เนาะ อ่ะปิดครับ อันนี้ก็ต่อพัดลมมา พัดลมสิบสองโวลต์ ผมก็คีบเอาแบบนี้เลย เอาง่ายๆเลย L ลบ L หนึ่งลบ L หนึ่งบวกนะครับ เนี่ย ตามนี้ อ่ะเปิดพัดลมกันเลย เอาเบอร์สามเลย พัดลมหมุนครับ อันนี้คือ ใช้ไฟจากแผงโดยตรงนะครับ ไม่เกี่ยวกับ charger เนาะ ไม่เกี่ยวกับแบตเนาะ แผงมาหาเครื่อง ก็เอาไฟจาก ตรงนี้เลย เพื่อต่อเข้าพัดลม อันนี้พัดลมหมุนแล้ว เป็นพัดลมสิบสองโวลต์นะครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ